ก็สวัสดีทุกคนนะคะพี่น้องนะคะมาถึงประชุมรอบดึกนะคะ ก็มาคุยกันนิดนึงนะคะพี่น้องเพราะว่าเป็นกระแสดังค่ะพี่น้องนะกระแสตัวนี้ก็เพราะว่าอะไรนะคะ เรื่องกับนะคะ นะคะลูกแตงโมใหญ่ๆนะคะพี่น้องที่ว่าลูกแตงโมลูกนี้นะคะมีคุณค่านะคะแล้วก็สำหรับทุกๆคนเลยนะคะลูกแตงโมตรงนี้สร้างแต่ความดีสร้างแต่ความงามนะคะพี่น้องมีแต่ทำให้แก่นะคะให้คนเขารักกันทุกคนนะคะพี่น้องเพราะว่าอะไรตอนนี้มาเป็นกระแสเพราะว่าตั้งแต่ลูกแตงโมลูกนี้นะคะอันนี้ก็เป็นนิทานนะคะพี่น้องเล่นหล่นแตกลงไปค่ะพี่น้องแตกเป็นเสี่ยงออกไปเลยนะคะแล้วจากนั้นนะคะคนที่ดูแลนะคะลูกแตงโมนี้นะคะพี่น้องเขาจะพูดยังไงนะคะหลังจากที่ว่านะคะหมายถึงว่านะคะ แม่ของลูกแตงโมนะคะพี่น้องเพราะว่าเกิดเป็นกระแสมาว่าลูกแตงโมหล่นแตกนะคะพี่น้องกระจายไปแล้วเนี่ยคือจิตใจนี่สลายนะคะหัวอกหัวใจเนี่ยสลายแต่วันนั้นนี่ร้องไห้ร้องห่มร้องไห้ฟูมไฟ จะเอาชีวิตลูกแตงโมเนี่ยนะคะสีสวยสีแดงๆหวานๆเนี่ยกลับขึ้นมาอยู่ในอ้อมอกของตัวเองเพื่อจะเก็บไว้กินคนเดียวนะคะ แต่ผลสุดท้ายนะคะความรักนะคะวันนั้น หลังจากนะคะลูกแตงโมเนี่ยนะคะแตกสลายไปแล้ว พอเกิดเหตุมาปั๊บว่าสืบมาได้ว่าใครเป็นคนโยนลูกแตงโมลูกนั้นอะทิ้งลงไปในน้ำนะคะจนปล่อยให้เน่านะคะพี่น้องเน่าแบบว่าเกือบจะสลายแล้วนะคะลูกแตงโมเนี่ยพยายามจะลอยตัวขึ้นมาแต่กลับลอยไม่ได้นะคะเป็นการแรงถ่วงหรือมีการสิ่งที่กดดันไม่อยากจะคว้าลูกแตงโมนะคะพี่น้องขึ้นมาจาก ขึ้นเรือเนี่ยนะคะรู้สึกว่ามีบางคนเนี่ยนะคะคือเกลียดชังนะคะพี่น้องเอาอยากจะเอาลูกแตงโมเนี่ยกูไม่กินแล้วล่ะกูเกลียดชังกินแล้วก็ไม่อร่อยนะคะกูเกลียดมากนะทิ้งลงไปเลยอะไรเงี้ยเฟี้ยงทิ้งไปเลยนะคะหลังจากนั้นนะคะพี่น้องก็คือเล่าเป็นนิทานนะคะเพราะว่ามีคนเนี่ยอยู่บนนะคะเรือเนี่ยไปปิกนิกนะคะพี่น้องไปล่องเรือนะไปล่องเรือแบบว่า ชิลๆนะคะแบบว่าบรรยากาศหรูๆหราแต่พอผลสุดท้ายนะคะพี่น้องเกิดอาการที่ว่าหิวนะคะหิวแสงหิวมากนะคะอยากจะแบบถ่ายรูปวิวไม้สวยๆอะไรเนี่ยเกิดมาปั๊บเห็นรูปแตงโมลูกนี้นะคะสวยงามและเป็นจุดเด่นมากนะคะสวยมากเพราะผ่าออกมานี่ข้างในยิ่งสวยยิ่งหวานยิ่งแบบว่า สุดที่จะบรรยายความดีและความน่ารักที่น่าทนุถนอมของลูกแตงโมลูกนี้นะคะผลสุดท้ายเพื่อนๆก็เลยบอกว่าโอ้ยกูอยากจะกินแตงโมจังเลยพอผ่ามาปั๊บเห็นแตงโมลูกนี้สวยงามมากเกิดความอิจฉาว่าเฮ้ยพวกมึงไม่ต้องกินกันหรอกพวกมึงจะมาแย่งกันกินทำไมนะคะอย่างนั้นนะพวกมึงแย่งกันดีนักแบ่งกันไม่ลงตัวโยนทิ้งลงน้ำดีกว่านะครับอันนี้ก็คือเป็นนิทานนะคะพี่น้องพอผลสุดท้ายโยนทิ้งลงน้ำไปนะคะแตงโมลูกนั้นก็ไม่สามารถที่จะขึ้นมาได้นะคะก็จมอยู่ใต้น้ำนะคะแตงโมนี้ นะคะก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ลอยตัวขึ้นมานะคะจนมาวันหนึ่งเนี่ยนะคะพอเขาบอกว่าเอาแม่ของน้องแตงโมนะคะ ลูกนี้นะคะพี่น้องก็บอกว่าเฮ้ยทำไมอ่ะวันที่แบบว่า ลูกแตงโมลูกสวยๆเนี่ยนะคะหล่นไปในน้ำแล้วเนี่ยอู้แบบแตกกระจายแบบว่าใจสลายร้องห่มร้องไห้บอกอู้บอกว่าเพื่อนๆทำไมถึงทำแบบนี้ไม่อยากกินแตงโมทำไมไม่ส่งคืนฉันทำไมคุณต้องเอาไปโยนทิ้งแล้วก็แบบดูไม่มีความหมายไม่มีความรักอยากกินเลยเหรออันเนี้ยพอเบื่อแล้วก็ทิ้งเหรออะไรเนี่ยคุณหวังอะไรหรือเปล่านะคะลูกแตงโมตรงเนี้ยทำอะไรให้คุณ ผิดหวังอะไรเหรอถึงไม่อยากจะกินเขาถึงจะเฟี้ยงทิ้งผลักดันนะให้ทิ้งลงไปในน้ำเลยแบบไม่ให้มีโอกาสได้ มีนะคะกลับขึ้นมาอีกนะคะทีนี้ก็เลยบอกว่าคือความหมายนะคะนี่เราเป็นเล่านิทานนะคะพอเสร็จแล้วนะคะจากนั้นปั๊บเราสังเกตดูนะคะคนที่นะคะทนุถนอมเคยรักนะคะอยู่ในอ้อมอกนะคะ ลูกแตงโมลูกนี้นะคะ คือแบบว่าเมื่อก่อนก็เคยมีการแบบว่าผิดใจกับลูกแตงโมนี้นะคะว่าอุ้ยกูเบื่อแล้วไม่อยากกินหรอกกับปัญหาเรื่องนู่นเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องหนี้สินเรื่องอะไรนะขัดคอกันคือหลายๆอย่างนะคะผิดใจกันไม่คุยกันแม้กระทั่งมีถึงบอกว่าแตงโมลูกนี้ ไม่อยากจะให้แบบว่าแม่แตงโมลูกนี้ มาอยู่ใกล้ๆแล้วไปไกลๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือตัดว่าแบบว่าลูกแตงโมนี้นะคะ กับลูกแตงโมแม่ใหญ่ๆเนี่ยนะคะลูกใบเล็กใบใหญ่เนี่ยนะคะเราเปรียบเทียบ ลูกใบใหญ่เนี่ยนะคะแล้วก็ลูกใบเล็กเนี่ย ลูกใบเล็กก็บอกว่า ลูกแตงโมใบใหญ่เนี่ยไม่อยากให้ไปอยู่ใกล้แล้วล่ะนะคะเพราะผิดใจกันไม่ถูกกันอะไรเนี่ยหลายๆอย่างนะคะเรื่องไม่รู้ว่าจะเรื่องอะไรสารพัดนะคะพี่น้องพอผลสุดท้ายจนลูกแตงโมลูกเล็กเนี่ยนะคะได้จมน้ำไปนะคะได้แตกสลายแล้วหลังจากนั้นก็คือไปต่อว่าคนนั้นคนนี้ว่านะคะลูกแตงโมเพื่อนของลูกแตงโมลูกนี้นะคะเพื่อนที่ดีๆมีไหมทำไมแบบว่าไม่ดูแลกันนะคะไม่ดูแลลูกแตงโมสุดที่รักของลูกแตงโมใหญ่นี้นะคะคือแบบว่า ไม่รู้จักทนุถนอมทำอะไรก็เกินหน้าเกินตาทำอะไรคือแบบว่าขัดแย้งไปหมดนะคะไม่ไว้ใจนะคะ ที่ลูกแตงโมที่เขาวางรวมกันเยอะๆเนี่ยนะคะเคยแบบว่าอยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะมาตั้ง 10-20 ปียังไว้ใจไม่ได้นะคะนั่นก็คือเหตุผลที่ว่านะหลังจากนั้นก็เกิดเป็นนะคะกระแสมาว่าเอาลูกแตงโมใหญ่เนี่ยนะคะคือหมายถึงแม่แตงโมใหญ่เนี่ยนะคะพี่น้องก็เลยบอกว่านี่ก็เลยออกนะคะมีคนเชิญไปนะคะอ้าวนะคุณอยากเอาลูกแตงโมใหญ่เนี่ยไปถ่ายทำหน่อยสิไปวางตลาดนะ จะมีคนมาถ่ายรูปคือออกสื่อนะคะคนก็ตีความหมายรู้นะคะเพราะว่าอันนี้ก็ เป็นนิทานนะคะเพราะว่าพอออกไปสื่อปั๊บเอานะออกสื่อปั๊บเนี่ยนะคะคนก็จะมาถ่ายรูปนะหิวแสงก็พูดนะคะตอนนั้นนะคะลูกแตงโมแตกสลายแล้วเนี่ยคือเสียใจบีบน้ำตาร้องไห้เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมเพราะฉันต้องการได้ลูกแตงโมลูกนี้กลับคืนมาซึ่งมีค่ากับของฉันมากนะคะอันนี้คือความหมายนะคะ พอหลังจากนั้นพอได้ออกมาจากสื่อแล้วเนี่ยคะก็มีคนเพื่อนๆมาสอบถามว่าเอ้าทำไมคุณคิดยังไงเหรอเพื่อนๆที่คุณบอกว่าคุณไม่ไว้ใจนะคะไว้ใจ เพื่อนๆของลูกแตงโมเล็กเนี่ยนะคะ ที่ว่าคุณทำให้แตกสลายไปแล้วว่าไม่สามารถที่จะมาหล่อเหลาเป็นรูปเดียวกันได้แล้วล่ะคุณจะไปคิดยังไงทำไมไม่ไว้ใจนะคะทำไมไม่ไว้ใจเพราะว่าเหตุผลอะไรนะคะลูกแตงโมใหญ่นะคะก็รู้สึกว่าเอ้ยนะมั่นใจตัวเองนะคะวันนั้นก็ร้องห่มร้องไห้อุ้ยพูดเอาอะไรมาแลกก็ไม่ได้นะคะเพราะลูกแตงโมลูกนี้ฉันรักมากนะคะฉันดูแลมาก็อ้อมอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะผลสุดท้ายพอคนสอบถามไปมาพูดมาปั๊บอ้าวทำไมถึงมีการบอกว่า นะเพื่อนๆของลูกแตงโมเนี่ย3 4 5 คนเนี่ยแต่กลับบอกไม่ให้อภัยแต่อีกนะเป็นอีกคนหนึ่งเนี่ยแตงโมเลี่ยมทองค่ะเป็นแตงโมเลี่ยมทองอยู่2ลูกที่ซึ่งแบบว่า3ลูกเนี่ยนะคะซึ่งเป็นลูกแตงโมเลี่ยมทองอันนี้นะคะ คือแบบว่าเป็นระดับนะคะ มหาเศรษฐีเนี่ยคือแบบซื้อไว้ทนุถนอมไว้แต่ต้องไม่ได้นี่คือแตงโมพิเศษนะคะเลี่ยมทองนะคะเลยบอกว่าเนี่ยนะเอ้าอย่างนั้นน่ะแตงโมธรรมดาของท้องตลาดอ่ะ ไม่สนใจหรอกไม่มีค่าทิ้งไปนะคะ ไม่ต้องมาพูดดีนะคะไม่ต้องมาทำอะไรไม่ไว้ใจนะคะไม่ต้องการ ตลาดไม่ต้องการนะคะอันนี้หมายถึงเราขายแตงโมนะคะแตงโมเราเป็นแม่ค้าขายแตงโมตลาดนะคะผลสุดท้ายนะคะแม่นะคะก็เลยบอกว่าเอ้ยเลือกเอาแตงโมเลี่ยมทองดีกว่านะคะเพราะว่าอะไรนี่เมื่อ พวกคุณเนี่ยทำแตงโมของฉันน่ะร่วงแตกพังไปแล้วไม่สามารถที่ นะคะมาชดใช้ได้แต่แตงโมเลี่ยมทองอันเนี้ยสามารถที่จะชุบชีวิตของนะคะแม่แตงโมใหญ่ได้สามารถจะเป็นแม่เป็นลูกนะคะทดแทนนะคะสิ่งที่ หายไปเนี่ยใช้เงินประมาณ30หรือ50ล้านหรือพันล้านก็ได้สามารถจะเรียกร้องก็ได้ชี้ไม้เป็นไม้ชี้นกเป็นนกอันนี้คือเป็นความหมายว่านี่คือเป็นความหมายว่า แตงโมลูกใหญ่เนี่ยสามารถเปลี่ยนตัวเองได้ในกระทันหันพี่น้องคือว่า เป็นแตงโมที่อยู่ตามท้องตลาด นะธรรมดา นะคะแต่พอเห็นแตงโมเลี่ยมทองเนี่ย รู้สึกว่าตาโต คือไม่เสียดายลูก แตงโมลูกเล็กๆแล้วที่น่ารักที่เคยทะนุถนอมแตกกระจายไปกับคำพูดที่ว่าแม้นจะเอาทองคำแตงโมทองคำมีค่ามาแลกก็ไม่ยอม แต่วันนี้นะฮะแตงโมลูกใหญ่นี่ กลับมาพูดกับคำนะคะว่า ให้อภัยทุกอย่างเธอทำลูกแตงโมลูกของฉันเนี่ยนะแตกไปแล้วอะ ฉันให้อภัยไม่เป็นไรนะคะแต่คือนะจะเรียกชดใช้นะคะใช้เงินเนี่ยนะคะ30 ล้านเพื่อจะมาให้ลูกแตงโมแม่แตงโมใหญ่ๆเนี่ยนะคะเก็บไว้ไปลงทุนซื้อแตงโมลูกอื่นๆมาขายอีกอันนี้คือความหมายว่า แม่ค้าคนนี้น่ะคบได้หรือไม่ ในการที่ ลูกแตงโมของเราเนี่ยมีค่า แต่กลับมองไร้ค่าในทันทีเมื่อเห็น เงิน ที่แตงโมเศรษฐีทองคำเนี่ยมายื่นข้อเสนอให้ เอาเงินไปลงทุนนะ ไปซื้อไปลงทุน แตงโมมาเป็นร้อยร้อยล้านล้านเอามานั่งขายเลยคือยังแบบสบายใจให้ลืมแตงโมลูกเก่าไปซะแตกร้าวแล้วอันนี้ความหมายนะคะคนไหนก็ต้องตีความหมายให้ถูกนะคะมันเป็นเล่านิทานเพราะว่าแม่ค้าคนนี้ กับนิสัยความโลภกลับขึ้นมา เมื่อก่อนบอกว่าเสียดายแตงโมลูกเล็กๆแตกกระจาย แต่พอเห็นทองคำนะคะลูกแตงโมทองคำเนี่ยกลับเปลี่ยนคำว่าฉันจะเอาแตงโมลูกทองคำไว้ดีกว่าในเมื่อแตงโมลูกเล็กแตกสลายไปแล้วเอาคืนไม่ได้ ชีวิตนี้จะต้องอยู่กับแตงโมลูกทองคำเท่านั้น ที่จะสามารถอยู่ได้ตลอดชีวิต เลยอยากจะบอกว่าแม่ค้าคนนี้ เขาหวังผลประโยชน์อะไร เป็นการที่ทำร้าย ลูกแตงโมลูกเล็กๆเนี่ยนะคะที่กำลังสวยกำลังน่ากินนะแดงหวาน แต่กลับไม่เสียดาย นะอันนี้คือหมายถึงว่า ใจจริงอ่ะ อยากจะได้นะ อยากจะได้แตงโมลูกเล็กกลับคืนมาเหมือนเดิมในสภาพเดิม แต่เอากลับมาไม่ได้แล้ว กลับมีพ่อค้าคนกลาง ระดับมหาเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่ มายื่นข้อเสนอให้ว่า แม่ค้า คุณเลือกเอานะ คุณจะเลือกในการที่คุณจะอยู่ หรือคุณจะเอาแตงโมทองคำ30 ล้าน อันนี้คือพ่อค้าคนกลางเนี่ย มาขู่บังคับ หรือไม่ ทำให้ นะฮะแม่แตงโมลูกใหญ่เนี่ย แม่ค้าคนนี้เปลี่ยนใจ เลยมานั่งคิดว่า เฮ้ย โดนพ่อค้าคนกลางอ่ะ ขู่แล้ว ถ้ากูให้ นะฮะมา30 ล้าน50 ล้านแล้วเนี่ย ไม่รับเอากับการที่ คุณหายสาบสูญไปเนี่ย แตงโมลูกใหญ่หายสาบสูญไปโดยที่ไม่มีใครเห็นเนี่ยแม่ค้าคนนี้หายตัวไปเนี่ยคุณจะคิดเอา ให้คิดเอาเอง อันนี้น่าคิดนะคะ คือมันคือเป็น เปรียบเทียบว่าแตงโมทองคำเนี่ย คือมีอิทธิพลเยอะ สามารถเรียกอะไรก็ได้ คือทุกคนก็เลยกลัว แม่ค้าคนนี้ก็เลยกลัว เลยต้องตัดสินใจว่า เฮ้ยกูเลือกเอาแตงโม ทองคำดีกว่า ยังไงก็ ชุบชีวิตกูกูยังอยู่ได้อย่างน้อยกูอยู่ได้เพราะเงิน อันนี้แหละค่ะเพราะแม่ค้าคนนี้ก็เลยโดนคนทุกคนเนี่ย ในโซเชียลหรือว่าอะไรเนี่ยลุมด่าแม่ค้าคนนี้ว่าเป็นแม่นะคะที่อุ้มชูลูกแตงโมลูกเล็กๆมากำลังน่ารักเนี่ย แต่คุณเป็นลูกแตงโมที่ใหญ่ที่สุดเนี่ย แต่กับคุณเนี่ย นะคะไม่ได้สนใจทำตัวแบบตกต่ำหมดค่า เห็นแก่เงิน เลยเป็นการว่าอ้าวพอโดนด่า ฉันไม่แคร์ฉันต้องการในจุดนี้ว่า ฉันเอาลูกแตงโมลูกเล็กมากลับคืนไม่ได้แล้ว ฉันอยู่ได้เพราะเงิน ฉันอภัยให้ได้ทุกอย่างเพราะเขามีแตงโมทองคำเนี่ย นะคะคือเป็นลูกที่สวยมีมารยาทตัวเกลี้ยง หอมหวานมาก นะคะพูดจา นะคะ แบบคือพูดจาอ่อนหวานทำให้ลูกใหญ่ๆแตงโมลูกใหญ่เนี่ยแม่ค้าคนนี้ ใจอ่อนอยากจะได้มาเป็นของตัวเอง จะเลี้ยงดูเหมือนลูก นะคะอีกคนหนึ่ง อันนี้มาเลยคิดว่าสังคมโซเชียลทุกวันนี้นะคะเลยเปรียบเทียบว่าเฮ้ย ละคร หนังเนี่ยละครเรื่องนี้นิทานเรื่องนี้ มันรู้สึกว่า มันมีความยุติธรรมหรือไม่ ในครั้งที่ นะคะผลไม้หนึ่งเนี่ยผลไม้แตงโมลูกหนึ่งเนี่ย ได้สูญเสียแตกไปโดยที่แบบว่าทุกคนน่ะรักและเอ็นดูมาก แต่กลับไม่มีความยุติธรรม แต่กับ แตงโมลูกทองคำนี่กลับอยู่ได้ อยู่รอดปลอดภัย ไม่สามารถที่จะนะคะ เอาความผิดอะไรได้ ในทั้งที่เอาลูกแตงโมนะคะของแม่ค้าท้องตลาดลูกเล็กๆเนี่ยไปกระทุ่งใส่ข้างเรือแตกโยนทิ้งลงน้ำนะฮะอันนี้มันรู้สึกว่ามันมีความยุติธรรมหรือไม่มันขึ้นอยู่กับคนที่แม่ลูกผลไม้ตรงผลไม้แตงโมเนี่ยลูกใหญ่เนี่ยแม่ค้าคนนี้ ใจไม่ตรงใจบิดเบียน นะใจนี่เห็นผลประโยชน์ หมดความเชื่อถือ ต่อไปนี้นะคะจะดูว่า นะคะคุณจะอยู่ในสังคมนี้ได้ไหมแม่ค้าจะสามารถที่จะไปขายของตลาดนัดที่อื่นได้หรือไม่จะมีคนยอมรับไหมในสังคม เพราะอันนี้มันเป็นจุดนะคะพี่น้องเพราะว่ามันสะเทือนนะคะสะเทือนไปทั่วตลาดทั่วโลกเพราะว่าในทั้งที่ นะคะผลไม้ลูกนี้ น่าจะทนุถนอมน่าจะสู้ อยากจะได้ลูกผลไม้แตงโมลูกเล็กเนี่ยกลับคืนมาไว้อ้อมอก เอาความยุติธรรมมาใครเป็นคนทุบแตก โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตไม่ได้บอกอะไรหรืออะไรในทั้งที่เพื่อนนะคะแตงโมหลายๆลูกเนี่ยนะคะเพื่อนที่อยู่ด้วยกันมาตลอดเนี่ยนะคะเคยลำบากด้วยกันเคยช่วยเหลือกันแต่กลับมองข้าม ความช่วยเหลือ ของแตงโมลูกเล็กๆในกลุ่มของตลาดเล็กนะคะแต่กลับไม่มีความหมาย เพื่อนๆนะคะผลไม้เนี่ยเขาก็อยากจะนะคะสร้าง ภาพหรือเป็นการสร้าง นะคะ สิ่งที่จดจำและสวยงาม ให้นะคะแตงโมลูกเล็กลูกนี้ นะคะไปได้อย่างสวยงามแม้ว่าจะจัดพิธี การเรื่อง อะไร เผาเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง อะไรอะเรื่องเกี่ยวกับ ภารกิจศพนะคะเราจะบอกว่าเป็นศพก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าผลไม้เนี่ยนะคะมันแตกแล้วนะมันต้องเอาไปฝังต้องเอาไปทำพิธีใช่ไหมคะอันนี้คือเป็นนิทานนะคะก็พยายามนะเพื่อนพวกหลายๆคนพยายาม ช่วยเหลือกันหลายๆด้าน ติดต่องานนู่นนั่นนี้นะคะเพราะเพื่อน นะคะลูกผลไม้เนี่ยเขาต่างคนที่เป็นคนชื่อเสียงและดังนะคะในร่วมเป็นศิลปินดารากันทุกคนเขาอยากมาช่วยแต่ในด้านแม่ค้าคนนี้ กลับเห็นแก่ตัว จะไม่เอาจะหันมาเอาแต่ว่าเฮ้ยนะคะนะพวกคุณน่ะนะคะเป็นแค่ลูกแม่ค้านะคะเล็กๆอ่ะกระจอกกระจอกอ่ะอย่ามายุ่งดีกว่า ฉันจะเอานะคะ แตงโมลูกทองคำเนี่ย มาอยู่ดีกว่ามาทำพิธีหรือมาจัดงานอันนี้ให้หรูหราสมเกียรติแล้วอะไรนะคะแล้วเงินล่ะ และจุดนี้แม่ค้าคนนี้หวังผลประโยชน์หรือไม่ นะจัดงานศพนะคะอาจจะมีซองคนมาช่วยเหลืออะไรเนี่ยแต่ละคนใครได้ผลประโยชน์นะคะแม่ค้าคนนี้ได้ผลประโยชน์นะคะแถมยังได้เงินจากอะไรนะคะ ปงนะคะที่จะฝังนะคะลูกผลไม้แตงโมลูกเล็กนี้ด้วยมันมีสิ่งที่ มันพิลึก แฝงลึกนะคะพี่น้องพูดยากแฝงลึกในการที่พ่อค้าคนกลางเป็นคนที่มีอิทธิพลมืด อาจจะมาข่มขู่หรืออาจจะมาทำอะไรก็ได้ถ้าคุณไม่รับแตงโมทองคำอันนี้ คุณก็จะไม่มีชีวิตอยู่คุณจะเป็นแม่ค้าขายของในตลาดนี้ไม่ได้คุณเลือกเอาอันนี้มันเป็นจุดนะคะอาจจะมีนะคะถึงบอกว่าการที่คนมีเงินเนี่ยนะคะสามารถว่า จะทำอะไรก็ได้ นะคะอันนี้อยากให้สังคมไทยนะคะพี่น้องอยากให้แบบว่าหาความยุติธรรม อย่าเห็นแก่ทองคำแตงโมทองคำลูกใหญ่ๆเลย ข้างในเป็นโพรงเป็นทองเก๊ทองคำเก๊ นะข้างนอกดูสวยแต่ข้างในเก๊นะของปลอมมันไม่ดีค่ะนะคะอยากให้คิดลึกๆว่าแม่ค้าคนนี้น่าจะมีจิตใจสำนึกว่า นะคะลูกผลไม้ลูกนี้ตัวเองรักและถนอมนะคะคือจะต้องอยู่ในจิตใจของทุกคน นะคะคืออย่างน้อยน่ะผลไม้ลูกนี้ นะคะเขาเคยเลี้ยงดูเคยชุบเขาให้โอกาสล้างหนี้เป็นสิบสิบล้านเขาก็เคยทำมาแล้วความลำบากและความน่ารักเป็นลูกกตัญญูและเป็นคนที่นะคะดีพร้อมทุกอย่างแต่กับแม่ค้าคนนี้ หวังผลประโยชน์อะไรหรือไม่ ทำไมถึงมาเปลี่ยนตัวเอง กล้าพูดมาได้ยังไง นะคะเงินสามารถเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนโรคเครียดเปลี่ยนโรคประสาทออกไปได้เลย ภายในพริบตาเดียว นี่นะคะคือเราก็เลยบอกว่าสังคมทุกวันนี้กำลังจับตามองว่านะคะแม่ค้าผลไม้ลูกเนี้ยแตงโมใหญ่เนี่ย จะทำยังไง บางทีหวังผลประโยชน์ นะคะจะไปดูดซับนะคะว่าลูกผลไม้แตงโมลูกเล็กเนี่ย มีเงินประกันนะคะเอาไว้ให้ลูกนะคะเล็กๆเล็กๆของผลไม้แตงโมลูกเล็กเนี่ยเพื่อเป็นการเล่าเรียนเพื่อเป็นการนะคะทุนการศึกษาก็ยังพยายามจะไปดูดของเขามา อันนี้มันรู้สึกว่าไม่มีความยุติธรรม ตามกฎหมายแล้วนะคะเขาทำเอาไว้อะให้ใครเนี่ยนะคะ มันก็น่าสมควรที่จะได้ตามที่นะคะลูกผลไม้ตัวนี้ คือแบบความสุขของเขาเขารักลูกของเขาเขาก็อยากให้ลูกเขาเนี่ยได้เงินก้อนนี้แต่แม่ค้าคนนี้แม่ค้าขายผลไม้แตงโมใหญ่เนี่ยแต่กลับโลภมากอยากจะได้หาทางแบบคือพูดจาอะจะเอาอย่างนี้คือหน้ามือเป็นหลังมือคนเราแบบนี้ เชื่อใจอะคบยากนะคะ มันต่อหน้าสื่อโอ้ยิ้มแย้มแจ่มใสร้องบางครั้งอะใหม่ๆก็ร้องไห้เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าอุ้ยแบบ มันรู้สึกว่าเฮ้ยกูเห็นเงินแล้วอะกูจะได้เงินลงทุนใหม่แล้วเว้ยช่างเว้ยลูกแตงโมลูกเนี้ยแตกไปแล้วก็เอาคืนไม่ได้แล้วนะคะเหมือนอย่างเงี้ยคือไหนๆก็เคยเกลียดนะลูกก็ไม่อยากได้แล้วลูกเนี้ยอะทิ้งไปซะอันนี้มันจะเป็นการที่แบบว่า นะ เงินอะซื้อชีวิตคุณ นะมันน่าแปลกมากทุกคนช็อกว่าแม่ค้าคนนี้ทำไมนิสัยนะคะเลวทรามขนาดนี้ คิดเอาแต่ตัวรอดตัวเอง คิดแต่ผลประโยชน์ว่าแต่เพื่อนๆของคนอื่นเขาเนี่ยเขาเต็มใจช่วยนะคะเป็นไม้เป็นแรงดิ้นรนอะไรจะเอาอีกข้ออ้างบอกว่าทำไมอ่ะลูกแตงโมลูกเล็กเนี่ยหล่นแตกอ่ะตกลงเรือแล้วอ่ะนะกระแทกเรือแตกแล้วนะทำไมไม่บอกแม่ค้าคนนี้แม่ค้าใหญ่จะได้รู้เรื่องอะไรอะไรเงี้ยคือจะเป็นข้ออ้างแบบนี้มันไม่ได้นะคะมันเหมือนแบบว่า คนอื่นให้อภัยได้แต่อันนี้ให้อภัย 50% มันหมายถึงว่ามันไม่มีความเป็นผู้ใหญ่แม่ค้าคนนี้คบไม่ได้นะคะ คือแบบว่าเห็นแก่ตัวนะคือตัวเองเนี่ยเอาตัวรอดแค่ตัวเองนะอันนี้มันอยู่ในสังคมไม่ได้ ตลาดเนี่ยโลกเนี่ยเขาไม่รับแล้วแม่ค้าคนนี้นะคุณจะมาวางขายแตงโม10 ลูก20 ลูกขายถูกๆเขาก็ไม่เอา เพราะว่าลูกแตงโมลูกนั้นน่ะมีค่าที่สุดคุณน่าจะเก็บเอาไว้ว่าให้เป็นที่ระลึกในใจเสมอของคนทุกคนรักอยากจะได้แตงโมขาวแดงสวยเกลี้ยงเก่าคือมันรู้สึกว่าไม่อยากให้แตกเลยแต่มันก็เป็นอุบัติเหตุไปแล้วนะคะแต่เราคิดว่าเอาหาความเป็นธรรมว่าใครเป็นคนจับลูกแตงโมลูกนั้นไปกระเทาะนะคะกับขอบเรือนะคะ ให้แบบว่าแตกสลายไปอยู่จมน้ำถึงแบบว่ามันรู้สึกเศร้าใจหดหู่ ในเรื่องแบบนี้นะคะอันนี้ก็อยากให้ทุกคนไปคิดดูเอาเองแล้วกันนะคะก็ตามกระแสข่าวไปนะคะพี่น้องเพราะว่าป้าต้องเล่าเป็นนิทานนะคะเพราะว่าในจุดนี้มันเป็น พ่อค้าคนกลางเนี่ย มันเป็นคนที่มีอิทธิพลมืดเขากลัว มันจะมีอะไรบางคนก็บอกว่าใหญ่ขนาดไหนสามารถนะคะเด้งนะคะพวกนี้ภายใน24 ชั่วโมงได้นี่คือแต่ละคนเนี่ยบิ๊กต่อบิ๊กมาชนกัน บิ๊กบิ๊กชนบิ๊กแล้วอย่างนี้ที่พี่น้องประชาชนจะหวังพึ่งใครล่ะคะ ถึงบอกว่านี่แหละค่ะ นะคะพ่อค้าคนกลางเนี่ยต้องนึกถึงความเป็นธรรม นะผิดต้องยอมรับผิดไม่ใช่ว่านะคะเงินซื้ออะไรได้ทุกอย่าง นะคะในเมื่อพ่อค้าคนกลางเนี่ยเป็นระดับนะคะ เป็นผู้ใหญ่ต้องรักษากฎต้องรักษานะคะราคาไว้ให้ดีอย่าให้ราคามันต่ำ ราคาแตงโมนี่สูงลิ่วเลยนะคะให้อยู่ระดับอย่างนี้เลยอย่าให้ต่ำลงมาอย่างนี้แล้วอย่างเงี้ยขึ้นไม่ได้แล้วค่ะนะคะมีทางเดียวก็คือพ่อค้าคนกลางเนี่ยอาจจะโดนนะคะ drop ไปเลยก็ได้ นะตายไปข้างหนึ่งก็ได้อันนี้มันก็ถึงบอกว่าคนเราเนี่ยให้เป็นข้อคิดนะคะสังคมทุกวันนี้อันนี้ป้าก็อธิบายให้ดูนะคะว่าเปรียบเทียบเอาแล้วกันนะคะแม่ค้าแตงโมใหญ่ นะคะซึ่งขายแตงโมลูกเล็กไม่เสียดายลูกแตงโมแต่อยากได้แต่ตรงแตงโมทองคำให้ไปเปรียบเทียบเอานะคะเพราะว่าอันนี้นะคะป้าก็เล่าเป็นนิทานให้ฟังคือแบบว่าแม่ค้าคนนี้คบไม่ได้นะคะหน้าเนี่ยหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะคำว่าเป็นแม่ผลไม้เนี่ยนะคะไม่เหมาะสมที่จะเป็นแม่ผลไม้ด้วยไม่มีความรักไม่มีความใยขอกูได้เงินมาก่อนเอาตัวรอดก่อนอันนี้มันไม่ถูกต้อง ไม่คิดว่าตัวเองอ่ะที่พูดอ่ะตั้งแต่เริ่มแรกว่า นะฉันจะต่อสู้กับลูกผลไม้ลูกเนี้ย นะคะฉันจะไม่ยอมเป็นเด็ดขาดจะใหญ่มาจากไหนหรือจะอะไรก็ตามจะไม่ให้อภัยจะต่อสู้คุณนึกถึงว่านะคะแม่ค้าคนนี้พูดไว้ตอนแรกเป็นยังไง ให้สื่อพูดทุกช่องพอเสร็จแล้วมาออกรายการสื่อหิวแสงใหญ่เนี่ยกลับมาพูดแล้ว เสร็จแล้วไม่มีการบอก สัมภาษณ์นะสื่อมากันเยอะแยะวิ่งหลบขึ้นรถแกล้งสลบอันอย่างเงี้ยยิ่งแย่ยิ่งทำให้ตัวเองเนี่ยแม่ค้าคนนี้นะคะต่ำมากดูต่ำนะต่ำจริงๆนะอันนี้มันไม่มีความเชื่อถือเด็กๆก็หัวเราะเยาะได้ว่านะคะแม่ค้าคนนี้นะคะคือแบบแม่ค้าเจ้าเล่ห์นะคะ คดโกงตาชั่ง เราเปรียบเทียบอย่างนั้นแล้วกันนะคะพี่น้องอันนี้เราไปเป็นข้อคิดนะคะเป็นนิทานนะคะเพราะว่า อันนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวป้าจะมาฟาดนะคะในไลฟ์สดอีกทีหนึ่งอันนี้ป้าขอทำเป็นคลิปไปก่อนนะคะพี่น้องนะคะไปข้างนอกมานะคะไปถามเรื่องทำผมพี่น้องเชื่อไหมว่าทำผมไปปรึกษาแล้วนะเอาตั้ง450ยูโรนะคะพี่น้องพอบอกว่าผมป้าทำยากมากเพราะมันสีหลายสีแล้วอ่ะโอ้ยตายแล้วป้าไม่กล้าเสียหรอกค่ะพี่น้องหลายหมื่นเลยนะคะ450ยูโรเกือบ500นะคะเกือบ 20,000 พุ่นละอันนี้นะคะอันนี้ป้าทำเองดีกว่านะคะเดี๋ยวป้าจะลงสีนะคะพี่น้องแล้วก็ทำให้มันดูดีกันแล้วกันนะคะอันนี้คือต้องประหยัดเงินค่ะพี่น้องนะคะใช้ฟุ่มเฟือยไม่ได้แก่แล้วไม่ต้องสวยอะไรมากมายนะคะแต่ยังไงก็จะพยายามทำให้สวยนะคะพี่น้อง <laughs> นะคะ ขอบคุณมากมายนะคะทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องนะคะเดี๋ยวยังไงเผื่อยังไงป้าจะไปไลฟ์สดฟาดนะคะกูรู้กูแฉนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปักตะไคร้นะคะพี่น้องนะคะขอบคุณมากมายนะคะเจอกันใหม่ค่ะ